อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่11.2นะคะคณิตศาสตร์ปร .3 เล่ม2บทที่11การวัดปริมาตรค่ะเป็นแบบฝึกหัดของสสวทค่ะอยู่ในหน้าที่114อค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นการวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรค่ะ,ะทบทวนความรู้มารตราการการตวงหรือการวัดปริมาตรนะคะก็คือ1ลิตรเท่ากับ 1,000งพมิลลิลิตรค่ะอ่านี่ก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะคะอะ่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าในแต่ละข้อเนี่ยมีปริมาตรเป็นกี่ลิตรและกี่มิลลิลิตรนะคะเขาให้เราอ่านปริมาตรเป็นลิตรและมิลลิลิตรแล้วก็เติมคำตอบค่ะดูกันในข้อที่หนึ่งค่ะอันนี้ก็จะเป็นปริมาตรหนึ่งพันมิลลิลิตรนะคะ หนึ่งพัมิลลิลิตรก็คือ1ลิตรใช่ไหมคะอ่าอันนี้1ลิตรแล้วนะอ่เขียน1,000มิลลิลิตรไปก่อนอันนี้500มิลลิลิตรอันนี้100มิลลิลิตรซึ่ง1,000มิลลิลิตรเนี่ยมันเท่ากับ1ลิตรใช่ป่ะคะอ่ามันเท่ากับ1ลิตรก็แสดงว่าปริมาตรของน้ำในข้อนี้ก็คือ1ลิตรกับอีก 500บวกหนึก็เป็น600ก็เป็นปริมาตรทั้งหมด1ลิตรกับ600้อมิลลิลิตรค่ะก็เขียนไปเลย1นึ่งลิตรห0รมิลลิลิตรค่ะต่อมาข้อที่2มีปริมาตรของน้ำา1 0 0 0พมิลลิลิตรเนี่ย2อันก็คือเป็น2ลิตรใช่ไหมคะอันนี้รวมกันอันนี้1ลิตรอันนี้1ลิตร รวมกันเป็นเท่าไหร่คะบวกกันเป็น2ลิตรใช่ไหมคะต่อมาอันนี้500อ่ะห0 0มิลลิตรอันนี้เท่าไหร่คะอ่ะอันนี้40อยู่ระหว่าง40กับ60ก็เป็น50มิลลิลิตรนะคะอ่ะรวมแล้วเป็น2ลิตรกับอีก550มิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อสามแข้อสี่ขายกขยับก็ลองนิดนึงนะคะ,ะข้อสามกับข้อสี่ค่ะข้อสามก็จะมีหนึ่งพันมิลลิตรหนึ่งกระบอกหรือหนึ่งถ้วยตวงหนึ่งถ้วยนะคะก็หนึ่งลิตรมันคือหนึ่งลิตรนั่นเองแล้วก็ห้าร้อยมิลลิลิตรอันนี้อยู่ระหว่างสองร้อยกับสามร้อยก็คือสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็แสดงว่ามีน้ำทั้งหมดเนี่ยเป็นปริมาตร1ลิตรกับอีก750มลลิตรค่ะต่อมาข้อที่4มี1ลิตรอยู่2อันใช่ไหมก็เป็น2ลิตรใช่ไหมคะอันนี้ อยู่ระหว่าง100กับ200ก็คือ150มิลอันนี้อยู่ระหว่าง60กับ80ก็คือ70มิลก็อันนี้2อันนี้บวกกัน150กับ70บวกกันได้220มิลก็แสดงว่าข้อนี้นะคะมีปริมาตรน้ำทั้งหมดก็คือ2ลิตรกับอีก220 มิลลิลิตรค่ะเสร็จแล้วในหน้าที่114เดี๋ยวเรามาต่อกันในหน้าที่1 1 5ค่ะก็จะคล้ายคายกันนะคะใช้คล้ายๆกันเลยมือยากค่ะอ่านปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรแล้วก็เติมคำตอบอ,อันนี้นะคะน้ำฝรั่งเทออกมาแล้วมี1 0 0 0มิลลิลิตรอันนี้ก็เป็น1ลิตรค่ะส่วนอันนี้สองมิลลิลิตร ก็แสดงว่าน้ำฝรั่งที่เทออกมานี้มีปริมาตร1ลิตรกับอีก200มิลลิลิตรค่ะต่อมาข้อที่2ค่ะน้ำมันเต็มแกลอนมีปริมาตรเท่าไหร่มันมีปริมาตร1000มิลลิลิตรเนี่ย 2, 2ออันก็คือ1 0 0 0มิลลิลิตรก็คือ1ลิตรนั่นเอง1ลิตรกับ1ลิตรบวกกันได้2ลิตร อ่ะอันนี้มันจะมีห้าขีดเล็กๆห้าขีดเล็กๆก,ก็แสดงว่าหนึ่งขีดเนี่ยมีปริมาตรหนึ่งรอยมิลลิลิตรใช่ไหมคะแล้วมันเลยห้าร้อยมิลลิลิตรไปสามขีดหนึ่งสองสามก็แสดงว่าอันนี้มีแปดร้อยมิลลิลิตรค่ะน้ำมันเต็มแกลอนมีปริมาตรสองลิตรแปดร้อย มิลลิลิตรอ่ะอันนี้เขาก็บอกมาอยู่แล้วว่าน้ำมันเต็มแกลอนก็คือเทจากเต็มๆออกมาแล้วได้2ลิตร800มิลลิลิตรเลยแสดงว่าแกลอนเนี้ยก็ต้องมีความจุอยู่ที่2ลิตรแ0 0มิลลิลิตรนั่นเองอต่อมาไปที่ข้อที่3ค่ะน้ำในขันนะคะน้ำเต็มขันเนี่ยพอเทตวงออกมาข้างนอกแล้วนะคะก็จะได้1,000พมิลลิลิตรเนี่ย 1>, 1กระบอกตวงนะคะก็คือ1ลิตรนั่นเองแล้วก็มีปริมาตร100มิลลิลิตรอันนี้100มิลลิลิตรหกระบอกแล้วก็อันนี้อยู่ระหว่าง80กับ100ก็คือ90มิลลิลิตรอ่ะน,นี้100่งรเขียนเลขผิดนะคะอันนี้บวกกัน100่งบวกเกเป็น190มิลลิลิตรก็แสดงว่าน้ำเต็มขันนี้มีปริมาตร1ลิตร 190มิลิลิตรขันนี้มีความจุเนื่องจากน้ำเนี่ยมันเต็มขันแล้วนะคะมันก็เลยจะต้องมีความจุ1ลิตร190มิลิลิตรเช่นกันค่ะ,ะต่อไปในหน้าที่116เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะเขาจะมีตัวแดงอยู่ข้างล่างบอกว่าคำตอบอาจแตกต่างกันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตวงจะอะไรแบบไหนนะคะอันนี้เขียนเส้นและระบายสีในรูปเครื่องตวงที่แสดงปริมาตรของน้ำที่อยู่ในภาชนะอันนี้เขาให้มานะคะน้ำเต็มเหยือกมีความจุ3ลิตร500มลลิลตรอันนี้เราก็จะ ทำยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะคะก็คืออยู่ในขอบเขตภาชนะที่เขาให้มาอาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องเทน้ําให้เต็มฟุกถ้วยตวงไม่จําเป็นนะคะแล้วแต่เราค่ะอันนี้ขอเลือกเป็น3มลิตรก็ขอเลือกอันที่เป็นหนึ่งพมิลลิตรเนี่ยทั้งหมดสามถ้วย3ามกระบอกนะคะเราขีดไว้ก่อนเนี่ยเรามาระบายทีหลังอันนี้ก็เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะแล้วก็5้าอมิลลลิตรอ่ะก็ขอเลือกเป็น อันที่เป็นหนึ่งพมิลลิตรแต่ว่าขีดแค่ถึงเลขห้าร้อยนะคะใครจะไม่เอาอันนี้ก็ได้ใครจะมาเอากระบอกเล็กอันนี้ห้าร้อยแล้วก็ขีดเต็มก็ได้เหมือนกันนะคะมาระบายเลยน,นี้เป็นสีฟ้าอ่อนเนาะก็จะเป็นสีเดียวกับน้ําเลยนะคะใครจะเอาสีอื่นก็ได้ค่ะหรือว่าใครไม่มีสีก็เอาเป็นดินสอแรงเงาก็ได้ค่ะสีที่เลือกควรจะต้องเป็นสีอ่อนๆนะคะเราจะได้เห็นตัวเลข ก็เสร็จแล้วในข้อที่1ไม่ยากนะคะก็ะคือเราให้เราขีดเส้นปริมาตรที่เราจะเทน้ําไปก่อนเนาะแล้วเราก็มาระบายมันก็จะเร็วนะคะต่อมาในข้อที่2ค่ะน้ำในเหยือมีปริมาตร1ลิตร750ดอมลลตรอันนี้1ลิตรเราก็ขอเลือกอันนี้1ลิตร แล้วก็750ดร้อเราขอเลือกเป็นห้าร้อยเต็มถ้วยหนึ่งอันอันนี้หนึ่งนึงลิตรกับ500แล้วนะเหลืออีก250ร้อยห้าเราก็ขอเลือก200เป็นอันนี้นะคะแล้วก็อีก50ก็ขอเลือกเป็นถ้วยเล็กตรงนี้อมันมันจะไม่ถึง60เนาะมันอยู่ระหว่าง40กับ60ก็คือ50นะคะ ระบายเลยเขาตัวแดงไว้นะคะว่าคําตอบมีหลากหลายเพราะฉะนั้นเราอาจจะระบายไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะแต่ว่าพอบวกตัวเลขแล้วเนี่ยมันได้ปริมาตรตามที่เขากําหนดนะคะก็ได้เหมือนกันค่ะ,ะก็เสร็จแล้วในข้อที่2อนะคะในหน้าที่116ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบหัดถัดไปคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ